น้ำมันฟักข้าวหรือว่าแกกออยที่มันเป็นน้ำมันส้มๆอะค่ะครูเกศ
น้ำมัน ฟักข้าว ใช่ค่ะ ในน้ำมันฟักข้าวนะคะครูก้อยมันมีเบต้าแคโรทีนและก็วิตามินสูงนะคะ จากงานวิจัยที่ชื่อว่า Carotenoid from Gag fruit นะคะ are more bioaccessible than those from carrot root and tomato fruit นะก็บอกมาเลยว่าพบว่าในฟักข้าวเนี่ยมีเบต้าแคโรทีน
เบต้าแคโรทีนสูงถึง 29.5% นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีไลโคปีนนะคะ สูงถึง 51.3% นะคะครูเกศซึ่งสูงกว่าแครอทและมะเขือเทศนะคะ
ค่ะ
ที่มีเบต้าแคโรทีนเพียง
ค่ะ
5.2% นะคะ แล้วก็มีไลโคปีนแค่
ค่ะ
0.5% แล้วก็มีบทความในเรื่องของน้ำมันฟักข้าวอะค่ะ
อืม
โดยมีบทความน้ำมันฟักข้าวนะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรวิเชษฐ์ลีลามานิตนะคะ ภาควิชาชีวเคมีนะคะ ภาควิชาชีวเคมีคณะเภสัชศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเขากล่าวว่าฟักข้าวเนี่ยเป็นพืชตระกูลเดียวกับมะระนะ โดยในเมล็ดของฟักข้าวเนี่ยมีโปรตีนหลายชนิดนะ แถมยังมีคุณสมบัติในการยับยั้งโปรตีนบางชนิดที่จะก่อให้เกิดมะเร็ง แล้วก็เซลล์ที่อาจจะติดเชื้อไวรัสนะคะ
อืม
มีสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ฟักข้าวมีส่วนช่วยในเรื่องของภาวะเจริญพันธุ์ทั้งชายและหญิงอุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง
ค่ะ
มีสารไลโคปีนเบต้าแคโรทีน และยังช่วยเพิ่มจำนวนอสุจิ
ค่ะ
และก็เพิ่มการเคลื่อนไหวของอสุจิด้วยผู้ชายก็ได้ด้วยนะผู้หญิงก็ได้ด้ว่ยนะ
ค่ะ ใช ใช่ดีมากเลยค่ะ